สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูตูนอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูตูนมีหนังสือเล่มตัวเรามาพาเด็กๆทำกิจกรรมกันด้วยค่ะ เล่มสีฟ้านี้นะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มสีฟ้านี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าเราจะทำหน้าไหนกันและทำอย่างไรค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเด็กๆมาดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะทำหน้าไหนกัน ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มสีฟ้าเล่มตัวเด็กนะคะขึ้นมาเลยค่ะ และเปิดไปที่หน้าที่ 3 ค่ะ หน้านี้นะคะ เด็กๆจะสังเกตได้ว่าจะมีเลข 3 อยู่ที่มุมด้านล่างนี้นะคะ ให้เด็กๆสังเกตดูได้เลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเรามาดูกันนะคะว่าเราจะทำอย่างไรนะคะกับหนังสือหน้านี้นะคะ เขาบอกว่าคนเจริญเติบโตได้อย่างไรค่ะ ให้นักเรียนเขียนตัวเลข 1 2 3 และ 4 ในช่องสี่เหลี่ยม ตามลำดับการเจริญเติบโตของแต่ละวัย และระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ ค่ะเรามาดูก่อนนะคะว่าภาพทั้งหมดนี้มีภาพอะไรบ้าง ภาพแรกนะคะก็จะเป็นภาพวัยเด็กอนุบาลค่ะ และภาพที่2นะคะเป็นภาพวัยทารกค่ะ ส่วนภาพที่3นะคะเป็นภาพวัยชราค่ะ และภาพสุดท้ายภาพที่4เป็นภาพวัยผู้ใหญ่ค่ะ ทีนี้เด็กๆมาดูกันนะคะว่าเราจะเรียงลำดับการเจริญเติบโตของคนเราอย่างไรนะคะ ภาพแรกเลยเด็กๆว่าเราจะมีการเจริญเติบโตยังไงคะ เริ่มจากอะไรคะ ภาพแรกก็คือวัยอะไรคะเด็กๆ วัยทารกค่ะ ให้เด็กๆนำเลข1นะคะ มาเขียนลงที่ช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จากวัยทารกก็จะเจริญเติบโตเป็นวัยอะไรคะ วัยอะไรคะ วัยอนุบาลค่ะ ให้เด็กๆใส่เลข2 เขียนเลข2ลงไปที่ช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเด็กๆจะเจริญเติบโตจากวัยอนุบาลเป็นวัยอะไรคะ วัยผู้ใหญ่ค่ะ ให้เด็กๆเขียนเลข 3 ลงไปที่ช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ ค่ะ และต่อไปจากวัยผู้ใหญ่นะคะ เราก็เจริญเติบโตมากลายเป็นวัยอะไรคะ วัยชราค่ะ ให้เด็กๆเขียนเลข 4 ลงไปที่ช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามเลยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหนังสือเล่มตัวเราวันนี้ เรื่องคนเราเจริญเติบโตได้อย่างไร เด็กๆมาทบทวนกันอีกรอบนะคะ เราจะเจริญเติบโตจากวัยทารก เข้าสู่วัยอนุบาล และเป็นวัยผู้ใหญ่ และก็เข้าสู่วัยชราค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับแบบฝึกวันนี้ เด็กๆระบายสีได้สวยงามหรือเปล่าคะ ของคุณครูตูนระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ส่งใบงานไปให้คุณครูประจำชั้นของตนเองดูด้วยนะคะ ว่าเด็กๆระบายสีสวยหรือเปล่า และทำแบบฝึกถูกหรือเปล่า ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูตูนก็ขอจบกิจกรรมแต่เพียงเท่านี้และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ